สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เบลชลอคอลลาเจนสั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า หก หก สี่ เก้า เดินหน้าเอาใจทีมเมียทีมชู้อย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับสังกัดพอดีม่วนล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่เป็นของฝั่งทีมเมียชื่อซิงเกิลว่าฆาตกรซ่อนน้ำตาถ่ายทอดโดยนักร้องสาวเสียงดีจุ๊บแจงเจนจิราที่เคยแจ้งเกิดกับผลงานเพลงสอนใจอย่างขอขมาวิญญาณแม่มาแล้ววันนี้เราไปฟังเจ้าตัวเขาพูดถึงซิงเกิลใหม่ฆาตกรซ่อนน้ำตากันดีกว่าค่ะ
สำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของจุ๊บแจงเองนั่นก็คือผลงานเพลงฆาตกรซ่อนน้ำตาค่ะ ซึ่งผลงานเพลงนี้ก็อยู่ในโปรเจกต์ของทีมเมียหลวงนั่นเองค่ะ ซึ่งเนื้อหาของผลงานเพลงฆาตกรซ่อนน้ำตานี้นะคะ ก็จะสื่ออารมณ์ไปถึงเรื่องของความรักนะคะ ความรักมากๆ จนกลายมาเป็นความแค้นมากๆอ่าเหมือนเหมือนในเนื้อเพลงเลยค่ะ ก็คือถ้าฉันไม่ได้รักใครก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รักอะไรประมาณนี้ค่ะ ผลงานเพลงนี้นะคะก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ เราก็ได้อาจารย์นิกสเลอปี้นะคะ เป็นผู้ประพันธ์เนื้อร้องทำนองไว้นั่นเองค่ะสำหรับจุ๊บแจงเองแล้วนะคะ ถือว่าผลงานเพลงนี้เป็นผลงานเพลงที่ท้าทายอีกผลงานเพลงหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นผลงานที่ร้องยาก อยู่พอสมควรนะคะสำหรับจุ๊บแจงนะคะ ท่อนที่ร้องยากๆนะคะสำหรับหนูเองเลยก็น่าจะเป็นท่อนฮุกความรักนี้ที่มันแห้งสวย ถึงมันจะจบไม่สวย แต่มันช่วยให้พ้นรักซ้อน ในเรื่องของการสื่อสารสื่ออารมณ์นะคะ ก็จะได้พี่นิกนี่แหละค่ะที่เป็นคนที่แบบว่าอ่าต้องจินตนาการไปถึงอย่างนี้นะ ต้องทำแบบนี้นะ ให้เราคิดนะคะ ให้เราคิดแล้วก็พยายามสื่อออกมาให้ได้ดีที่สุดกดดันไหม เพราะแต่ละผลงานเพลงของทีมเมียที่ปล่อยออกมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพลงของน้องพร ของน้องเมย์นะคะ ก็มีแต่ผลงานเพลงที่แบบปังๆเปรี้ยงๆกันมากๆนะคะ ก็ถือว่ากดดันนิดนึงนะคะสำหรับหนูเองนะคะ กดดันนิดนึง แต่ว่าถึงถึงผลงานเพลงนี้ผลงานเพลงฆาตกรซ่อนน้ำตาของหนูเอง อาจจะไม่ได้ดังแบบเปรี้ยงป้างนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งนะคะสำหรับหนูนะคะอ่ายังไงแล้วนะคะ หนูก็ขออนุญาตฝากผลงานเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลายผลงานเพลงเลยนะคะสำหรับโปรเจกต์ทีมเมียนะคะ ยังไงก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับฆาตกรซ่อนน้ำตาของจุ๊บแจงเจนจิราพอดีม่วน ฝากติดตามผลงานของหนู แล้วก็ฝากติดตามของ ผลงานเพลงของน้องๆ ในค่ายพอดีม่วนของพวกเราทุกๆผลงานเพลงไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
จอเล็
ปืนกลางหัวไอ้ชั่วแสบ
บทสรุปของทีมเมียทีมชู้จะจบแบบไหนต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ
ที่มันแอบลักลอบไม่สองใจ ยิงปืนใส่อกข้างซ้ายชู้ตัวดี
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง
ให้จบสักที กับความรักนี้ที่มัน
ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
ถึงมันจะจบไม่สวย
นึกถึงลูกทุ่งนึกถึงช้างไทย